คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับความแนะนำ สวัสดีครับผมพบกับผมเจมส์บอนด์แนะนำเกมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมสล็อตค่าย PG นะครับผมของ UFA Light 24 SR วันนี้พบทุนมาที่ 20,000 บาทนะครับผมจะมาลุยกันที่สาวถ้ำนะครับผมมาลุ้นไปด้วยกันครับผม นะครับผมเริ่มกันที่เบ็ด20เลยนะครับผม auto สัก30รอบนะครับผม เฮ้ย เข้าฟรีเลยเหรอ โอ้โห สุดๆครับผม หมุน2รอบเข้าฟรีนะครับผม มาลุ้นกันครับ โอ้ยถ้าเข้าฟรีแล้วก็ให้กันหน่อยเถอะ200ครับผมอีก รอบสุดท้ายครับผม โอ้โห ถือว่ายังได้อยู่ครับผม276 บาทมาต่อครับผม ว้าวสวยครับผม225 บาทไหลอีก มันได้อย่างนี้สิ โอ้ย คิวไม่มา มา5รอบสุดท้ายครับผม โอเคนะเพิ่มเบ็ดกันหน่อยครับผม40นะ ไปเรื่อยๆครับผม เออ เพิ่มเบ็ดอีกนะครับผม เบ็ด100เลยครับผม ฟรี ลุ้นเข้าฟรีเบ็ดละ100นะครับผมมาไหม โอ้โห หลอกก็ตกใจครับผม ซื้อเลยแล้วกันครับผมที่เบ็ด100ครับผม ซื้อที่ 5,000 บาทครับผมมาลุ้นกันครับ อีกรอบนะครับผม คูณไป รอบสุดท้ายครับผม โอ้โห 5,000ครับผมให้มา 1,900 นะครับผม ออโต้30 รอบไปเลยครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะผมกำลังมามองหาค่ายดีๆเล่นนะครับผมขอแนะนำค่ายยูฟ่าไลท์2ของนะครับผม ตรงมั่นคงปลอดภัยครบจบในที่เดียวครับผมมีโปรโมชั่นมากมายนะครับผมฝากแรกรับทันที 5% สูงสุด 3,000 บาท และมีคืนยอดเสียสูงสุด 20,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับผม รับได้เดือนละ2 ครั้งนะครับผม รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับผม และยังมีโปรอื่นอีกมากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรเสพตายโปรบาคาร่ามีหมดนะครับผม เอามาคูณนะผมเราขาดทุนอยู่นะครับผม ทุน 20,000 กว่าบาท โอ้ 5 รอบสุดท้ายครับผม ซื้อที่เบ็ด200เลยนะครับผม 10,000 บาท รู้เรื่อง รอบเหมือนเดิมนะครับผม 3ครับไปอีก เฮ้ย เอาแล้ว รู้เรื่อง สวยครับผม 7,200ได้ทุนคืนแล้วนะครับผมมาเหลือ4รอบสุดท้ายผม เน้นหน่อย รอบสุดท้ายครับผมเน้นหน่อยดิ โอเคครับผมกำไร 3,000 ครับผม ยังขาดทุนอีก1,000 กว่านะครับผมมาตามมาทุนคืนครับขอซื้ออีกครั้งนะครับผม โอ้โหซื้อกี่ครั้งก็ได้แค่10รอบนะ ขอซื้อ 9,600ครับผม ทุนอีก 4,000 ครับผมสวย 1,400 นะครับผม เหลือ4รอบครับผม ขอบคุณคืนนะครับผม 1,500 รอบสุดท้ายครับไม่เป็นไรพอแล้วครับผม ซื้อ 10,000 ให้มา 20,560 นะครับโอเคครับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับผม ได้แล้วต้องหยุดครับผมอย่าโลภ สำหรับพี่ท่านไหนผมยังไม่มีค่ายดีๆนะผมขอแนะนำค่ายฟ้าไลท์ 24HR นะผมหรือสนใจเข้ากลุ่มนำบอลสล็อตบาร์หรือรับสูตรก็แอดมาได้ที่ ID @988jleol กันได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ